สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจนะครับผมเอกสมเกียรติเกษริจากร้านรับซื้อเหรียญและธนบัตรทรัพย์สิรินะครับผมพอดีเมื่อคืนเอกไลฟ์ TikTok ไปนะแล้วก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะครับว่า เหรียญ หนึ่งบาทนะครับปีสองห้าศูนย์ห้าแบบนี้มีราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ ครับผมเหรียญบาทปีสองพันห้าร้อยห้าตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเหรียญบาทตาแผ่นดินนะครับผม ก็ด้านหน้าจะเป็นรูปแบบนี้นะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นตาแผ่นดินนะฮะเป็นรูปตาแผ่นดินนะครับผม ก็ถ้าเป็นตัวปกติแบบนี้นะครับเหรียญผ่านการใช้งานแล้วนะครับก็ราคาเอกรับซื้อที่เหรียญละประมาณห้าบาทนะครับไม่บินไม่ดำนะถ้าเกิดว่าสวยๆกว่านี้ไม่ผ่านการใช้งานเอกรับซื้ออยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับผม ก็ต้องดูว่ามันอยู่ในถุงหรือเปล่านะถ้าอยู่ในถุงยังไม่ได้แกะเลยก็ประมาณห้าสิบครับ ก็ มันจะมีคลิปที่ X นะครับทำไว้นะตัวที่มีราคานะครับผมช่อมงกุฎนะครับมันต้องตัวกยอยักษ์ครับผม ช่อมงกุฎของตาแผ่นดินนะครับที่สูงที่สุดอันนี้นะอันที่ยาวที่สุดเนี่ย ตรงตัวยอยักษ์นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มันตรงตัวยอยักษ์เนี่ย เริ่มต้นของมันราคาเริ่มต้นของมันจะสตาร์ทอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ถ้าหน้าเขาเป็นแบบนี้ ห้าพัน นะครับคือว่าแค่ ช่อมงกุฎเนี่ยตรงยอยักษ์แต่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ก็ ห้าพัน ครับผม ก็แต่ถ้าเกิดเป็นอีกรุ่นหนึ่งเป็นเหรียญตัวอย่างนะแต่วันนี้เอ็กไม่มีมาให้ดูนะเหรียญตัวอย่างก็คือหน้าหน้าพระองค์จะแปลไปอีกอย่างนะครับผม แต่ช่อมงกุฎจะตรงยอยักษ์แบบนี้ ต้องตรงตัวยอยักษ์แบบนี้เหมือนกันนะครับ เอาง่ายๆครับเพื่อนๆถ้าช่อมงกุฎตรงยอยักษ์แบบนี้นะครับมีราคาแน่นอนนะเพื่อนๆนะเอาเป็นว่าตามนี้นะเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับผมของตัวเองเนี่ยช่อมงกุฎตรงยอยักษ์หรือเปล่าถ้าตรงยอยักษ์เนี่ย ทักมาขายเอกได้เลยครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ